อาแกะ โอเค อ่าสวัสดีครับน้องๆพี่พี่จักรายอ่ามห้าทับห้า พี่จักรายอยู่มห้าทับห้าเลขที่ยี่สิบแต่ถ้าน้องได้ดูคลิปนี้อาจจะอยู่มหกแล้ว อาจจะนะ <laughs> อาจจะขึ้นอาจจะขึ้น เอาละ คือพี่ได้รับงานมาว่าให้ช่วย สอน เอ็ม สอง ครูตะวันน้องเรื่องนี้ เรื่องนี้ คือเรื่องอ่าตรีโกณมิติ อัตราส่วนตรีโกณมิติ อ่างั้นเริ่มโดยที่ อย่างแรกที่น้องควรรู้และน้องน่าจะและและน้องน่าจะรู้อยู่แล้วคือไซน์ ข้าม ฉาก คอสชิด ฉาก แทนข้ามชิดอันนี้ใครๆก็รู้ จริงไหม อ่าต่อไป ทีนี้มันจะเพิ่มมาสามตัวคือโคเซก เซกแล้วก็คอส จำง่ายๆว่าสามตัวนี้คือส่วนกลับ โคเซกคือ ฉากข้าม เซกคือฉากชิด แทนคือ ชิด ข้ามนี่แหละโอเค ทีนี้ M อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับ อ่าสามเหลี่ยมโดยตรงเลยทุกอย่างในตรีโกณมิติก็เกี่ยวกับสามเหลี่ยมมาแหละแต่อันนี้จะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมมาก เราคิดว่าเราจะอธิบายอย่างนี้ก่อน อธิบายชิดฉากข้าม อ่าเริ่มที่ฉากฉากคืออะไรฉากคือด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน C ทุกครั้งยังไงฉากก็ต้องเป็นด้าน C แน่นอนนี่คือฉาก ต่อไปชิด ชิดคือชิดโจทย์ อะไรโจทย์อยู่ตรงไหนสมมุติอ่านี่คือโจทย์โจทย์อยู่ตรงนี้ ชิดก็ต้องอยู่ตรงนี้นี่คือชิดนี่คือ B นี่คือชิด ข้ามก็ตรงตัวเลยคือข้ามโจทย์อยู่ไกลจากโจทย์ที่สุดนี่ไงข้าม แต่ถ้าสมมุติโจทย์อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็นชิดอันนี้ก็จะกลายเป็นข้ามโอเคเนาะ อ่าโอเค ต่อไป เรามาเริ่มทำที่แบบฝึกหัดอ๋อ ก่อนที่ทำแบบฝึกหัด อ่า พี่จะ สอนอันนี้ก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้คือตัวที่บอกเครื่องหมายน้องว่า มันติดลบไหมไฟล์อันนี้ติดลบไหมคอนี้ติดลบไหมอันนี้เป็นบวกไหม มา ขอ แบบนึงนะ ชิบชิบชิบ พี่ขอทำอันนี้ก่อน เอาช่างมันเขียนตรงนี้ก่อน ขอเขียนตรงนี้ มันจะเริ่มต้นที่ ชึบชึบ อ่าศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ อ่าเซตา เซตาน้อยกว่าหรือเท่ากับพายส่วนสองอันนี้มันจะเหมือน ข้อนี้ อันนี้ก็คือทุกตัวไซน์คอสแทนเซกโคเซกคอส จะเป็นบวกเสมอทุกตัวจะเป็นบวกอ่ะ เสร็จปึ๊บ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  มาที่ตัวต่อไป อ่าถ้าใครจดไม่ทันก็หยุดไว้แล้วก็จดไว้ก่อนนะ ตัวต่อไป พายส่วนสอง น้อยกว่าเซตา น้อยกว่าพาย อันนี้ ไซน์ กับ โคเซก จะเป็นบวกที่เหลือจะเป็นลบ เห็นอะไรถ้ามันมาอย่างนี้ปุ๊บอ่าสมมติมันให้คอสมาจะเป็นลบทันทีเครื่องหมายติดลบหน้าอะไรง่าย มันจะติดลบไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย มันมีมันจะมีสี่อันอันนี้ได้สองแล้วโอเค ต่อไปคือ พาย น้อยกว่าเซตา น้อยกว่า สามพายส่วนสองอ่ะ อันนี้ แทนกับคอร์ด มันจะเป็นบวก แทนกับคอร์ดจะเป็นบวกนะอันนี้จำไว้ อยากมีคีย์ลัดเหลือเกิน โอเค แทนกับคอร์ดเป็นบวกเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยแล้ว ต่อไป อันสุดท้ายแล้วสามพายส่วนสอง น้อยกว่าเซตา น้อยกว่าสองพาย อาจจะไม่สวยสองพาย อันนี้ ก็เหลือแค่สองตัวละคอสกับเซก จะเป็นบวก โอเคโอเคนะ ทีนี้เราทุกคนรู้แล้วว่าแต่อันหมายความว่ายังไงไปเริ่มทำโจทย์กันเลย โอเค อืม คือ เราทุกคนรู้ว่าอันนี้คือตัวสำคัญตัวสำคัญนะ ตัวสำคัญ ตัวสำคัญ แต่ว่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันจึ๊บอันนี้ก็สำคัญ จงหาค่าเซกเซตาบวกโคเซกเซตา อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาให้เรามาแล้วให้เราหา อ่ามาเริ่มเลย สิ่งแรกที่กำหนดให้คำกำหนดให้อันนี้มุมเรเดียนอันนี้ ทุกตัวเป็นบวกเสมอ เห็นไหมทุกตัวเป็นบวกเสมอ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่ ไซน์เซตาเขาให้เขาให้ไซน์เรามาไซน์คืออะไร ไซน์คือข้ามคือฉาก อ่ะที่กำหนดโจทย์อยู่ตรงนี้นะ ชื่อ ฉากคือที่ยาวที่ยาวที่สุดคือตัวนี้ ข้ามที่ยาวที่สุดอ่ะข้าม ตัวนี้ข้ามมันจะอยู่ตรงข้ามกับ อ่าโจทย์เสมอนี่คือโจทย์ ส่วนนี้คือชิดชิดคือสามถามว่ารู้ได้ไงมันจะมีเลขให้น้องจำประมาณสี่ห้า จำไว้สามสี่ห้าเห็นไหมสามสี่ห้าอันนี้คือเลขของวงกลมที่สามเหลี่ยมที่ชอบออกบ่อยๆหกแปดสิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ห้าสิบสองแล้วก็สิบสาม ประมาณนี้ที่ออกค่อนข้างบ่อย จำไว้ก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่รู้เราจะหายังไง เราก็หาตามที่ คนที่เรารักมากที่สุดในการหา ใช้พีทาโกรัส c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอ่ะโอเคนี่คือวิธีที่การหาง่ายๆต่อไปเขาบอกว่า sec เซตาบวก cosec เซตา sec เซตาบวก cosec เซตา อ่ะโอเค จุดจุดจุดเดี๋ยวเรา sec เซตาบวก cosec เซตา sec คืออะไร sec คือ ฉากชิด cosec คืออะไร ฉากข้าม ทุกตัวเป็นบวกเสมอเพราะงั้นไม่มีอะไรติดลบทุกอันนี้ไม่มีอะไรติดลบโอเคนะ อ่า ฉากชิดคืออะไรฉากคือห้า ชิดคือสาม ห้าส่วนสามบวกกับ ห้าส่วนสี่เพราะว่าคือฉากข้ามข้ามคือสี่โอเค ก็จะได้กลายเป็น ขั้นตอนการ บวกลบ เศษส่วน คือต้องทำส่วนให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นทำยังไง อันนี้คือสี่จุดอันนี้คือสาม คูณอันนี้คูณทั้งเศษและส่วนด้วยสี่อันนี้คือคูณทั้งเศษและส่วนด้วยสามก็คือเอาส่วนไปคูณทั้งสองตัวส่วนสลับกันคูณโอเค มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบส่วน สิบสอง บวก สิบห้าส่วนสิบสองเท่ากับ สามสิบห้าส่วนสิบสองนี่คือคำตอบ นี่แหละคือวิธีทำโดยประมาณ ข้อต่อไป อ่ะ ทุกคนน้องๆรู้แล้วแหละว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมยังไงตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉาก อันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะพีทาโกรัสหาจากสามเหลี่ยมมุมฉาก สาม พี่เขียนสามหนึ่งพี่รู้ได้ยังไงเพราะว่าพี่ดูตรงนี้ เห็นไหม แทนเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสาม อ่ะ พี่ลืมพี่ลืมกำหนดจุด คิดถึงว่า แทนเซตาคือหนึ่งส่วนสาม แทน ข้ามชิดแทนข้ามชิดแทนข้ามชิดข้ามชิดข้ามชิด แทน ข้ามชิดข้ามชิดข้ามชิดฉากคืออะไร เราไม่รู้เราก็หา c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองสมมุติเป็นสามกำลังสองบวกกับหนึ่งกำลังสองได้เป็นเก้า บวกหนึ่งเท่ากับสิบ c กำลังสองเท่ากับสิบ c เดียวเท่ากับ ให้ตอบห้าตบปากตัวเองนะครับ c เดียวเท่ากับ รูทสิบ ขอโทษขอโทษสำหรับคำหยาบนะฮะ แต่ว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเอาอะไรไปคูณสองนะมันคือ อะไรคูณกัน ตัวมันเองคูณกันและได้สิบซึ่งเราไม่รู้ เราก็ใส่รูทไปเอากำลังสองออกใส่รูทก็จะกลายเป็น รูทสิบ รูทสิบปึ๊บอย่างนี้ หนึ่งสามรูทสิบโอเค มา เขาให้อะไรมา พาย น้อยกว่าหรือเท่ากับเซตาน้อยกว่าหรือเท่ากับสามพายส่วนสอง อืม โอเค เอาอัน อันนี้คืออันที่บอกว่าแทนกับคอตจะเป็นบวก มันมีเท่ากับด้วยพี่อ่าตอนที่บอกพี่ไปพี่ลืมขอที่ขอพี่ขอโทษพี่ขออภัยอย่างสูง เอาล่ะ มา ตอบเลย พายน้อยกว่าหรือเท่ากับเซตาน้อยกว่าหรือเท่ากับสามพายส่วนสอง คอตกับแทนจะเป็นบวกเสมอ อันอื่นจะเป็นลบทีนี้เขาให้เราหา สอง คอสเซตาบวกคอส เซตา เท่ากับ อ่าเขียนสองไว้ข้างหน้าก่อนนะเพราะสองมันคูณคอสเซตา คอส ชิดฉาก ชิดฉากก็คือ สาม ส่วน รูทสิบนี่คือคอสแต่ว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า อันนี้มันบอกว่าเป็นบวกได้แค่แทนกับคอตนะอันนี้เป็นคอสก็ติดลบไปข้างหน้าชึบ โอเค บวกคอตเซตา คอตคือส่วนกลับของแทนเพราะฉะนั้นเอาอันนี้กลับกันเลยก็ได้ก็จะกลายเป็น สามส่วนหนึ่งเขาไม่ค่อยนิยมเขียนพี่ก็เลยเขียนสาม มา ทีนี้ หลักการ บวกลบ เศษส่วน อืม อ๋อก่อนบวกลบกัน พี่ขอเขียนว่ามันจะกลายเป็นลบหกส่วนรูทสิบบวก สาม มีใครสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงกลายเป็นสาม ก็เพราะว่า อ๋อไม่ใช่มีใครสงสัยไหมทำไมกลายถึงเป็นลบหกเพราะว่าพี่เอาสองคูณเข้าไป สองคูณเข้าไปก็จะได้กลายเป็นลบหกส่วนรูทสิบ อ่าทีนี้ มาต่ออันต่อไป ต่อบรรทัดต่อไป บรรทัดต่อไปพี่จะกลับข้างให้มันบวกง่ายๆก็คือ สามลบกับ หกส่วนรูทสิบอันนี้คือพี่ทำให้รูปมันดูง่ายนะ แต่ถ้าใครถนัดอย่างนี้ก็เอาเลยโอเคพี่ไม่ห้าม ทีนี้ บวกลบเศษส่วนต้องทำอ่าส่วนให้เท่ากันเอาสามคูณกับรูทสิบเลยก็จะกลายเป็น สามรูทสิบส่วนรูทสิบ ลบหกส่วนรูทสิบ อ่า กลายเป็นเท่าไหร่ เห็นไหม ก็ เราลบอะไรไม่ได้ก็จะกลายเป็นสามรูทสิบลบหกส่วนรูทสิบ นี่แหละคือคำตอบของข้อนี้โอเคนะ อ่า ข้อต่อไป คำกำหนดให้คอตเท่ากับห้าจงหาค่าคอสโดยที่ไซน์น้อยกว่าศูนย์ โดยที่ไซน์น้อยกว่าศูนย์ อันนี้อันที่เขาบอกมาคือแทบไม่มีประโยชน์เลย อันนี้พูดจริงๆโอเค กำหนดให้คอตเซตาเท่ากับห้า คอตคือส่วนกลับของแทน แทนคือข้ามชิดถ้างั้นคอตก็คือชิดข้าม เขียน สมมติโจทย์ตรงนี้ ชิดข้าม ชิดข้าม ชิดคือห้าข้ามคือเท่าไหร่คือหนึ่งเพราะมันคือห้าส่วนหนึ่ง ทีนี้ เราก็จะไป หา ฉากแต่ว่าอันนี้ก็ใช้ทฤษฎีบทพิทาโกรัสเหมือนเดิมพี่ขอเขียนเลยแล้วกันนะว่ามันคือรูทยี่สิบหกอ่ะเพื่อความรวดเร็ว เขาบอกว่าหาคอส เซตา เราไม่รู้ว่ามันติดลบอะไรติดลบไหมเพราะว่าเขาให้แค่ว่าไซน์เซตาน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นไซน์มันก็มีแค่ไซน์ที่ติดลบ อาจจะอันนี้คือที่พี่เข้าใจ คอสคือชิดฉาก ชิดฉาก ง่ายนิดเดียว cos ชิดฉากก็จะกลายเป็น ห้าส่วนรูทยี่สิบหก ติ๊กตอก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  อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อธิบายฟัง ไซน์เซตาน้อยกว่าศูนย์ ไซน์น้อยกว่าศูนย์ แต่ว่า cos เท่ากับบวกเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นลบด้วยก็คือ cos ก็จะสามารถติดลบด้วย อันนี้คือพี่เข้าใจ อันนี้คือที่พี่เข้าใจ cos ติดลบคำตอบข้อนี้คือลบ อ่าห้าส่วนรูทยี่สิบหก เห็นไหมจบแล้วง่ายนิดเดียวเรื่องนี้ อืมโอเค ไว้เจอกัน คลิปต่อไป บ๊ายบาย